คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามน้องคนนี้นะที่ถามว่าเวลาเราเอาไก่ไปเปรียบชนในสนามเนี่ยมีหลักในการพันเดือยไก่ยังไงนะครับความหมายของน้องเขาก็คงจะหมายความว่า เวลาไปเปรียบเนี่ยแล้วมีหลักยังไงว่าตัวไหนต้องพันมากตัวไหนต้องพันน้อยเนี่ยดูจากอะไรนะครับดูจากอะไร ผมจะพูดพื้นฐานให้ฟังก่อนดีกว่านะเพื่อเพื่อนๆจะได้เข้าใจด้วยในการพันเดือยไก่เนี่ยนะครับสมมุตินี่เป็นเดือยไก่นะครับเวลาเขาเอาผ้าเทปพันมาอย่างนี้ปิดที่เดือยหนึ่งรอบเขาก็จะเรียกว่า ปิดหนึ่งรอบก็เรียกว่า1,100 1,200 1,300 1,400 1,500นะครับแล้ว1,600เนี่ยเขาจะเรียกว่าทบ3 1,300นะครับทบ3 1,300กับ1,600นี่เท่ากันนะครับคือเขาจะว่าเทปมาทบกันแล้วก็เอามาพันอีก3รอบก็จะเท่ากับ1,600ส่วนใหญ่แล้วในสนามเนี่ยจะเริ่มต้นที่1,300นะครับเดือยนะครับจะเริ่มต้นที่1,300รอบเขาพูดง่ายๆคือ1,300ส่วนในเรื่อง1,400กับ1,500กับ1,700เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเกี่ยงกันอันนี้เดี๋ยวถ้าน้องๆมีประสบการณ์มากๆขึ้นก็จะรู้ขึ้นเองนะครับเอารู้ง่ายๆเท่านี้ก่อนนะครับคือส่วนใหญ่จะมีอยู่ที่1,300กับพันทบ3 1,300ก็คือ1,300กับ1,600นะครับถ้าไก่เดือยไม่มีปลายเดือยไม่มีเลยนะครับเป็นไก่หนุ่มที่เดือยยังไม่เปิดหมวกเลยเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะ1,300ทั้งคู่นะครับถ้าเกิดเท่ากันนะครับก็1,300ทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดว่าตัวนึงมีปลายเดือยนะครับอีกตัวนึงไม่มีปลายเดือยนะครับแต่ในการเปรียบไก่ต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยนะครับอันนี้เพียงแต่ว่าผมอธิบายเรื่องเดือยให้ฟังเฉยๆนะครับเพื่อนจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับแต่ในการเปรียบไก่เราต้องเอาเรื่องอื่นมาโยงกับเรื่องเดือยด้วยนะครับตอนนี้พูดแค่ให้เข้าใจเรื่องเดือยก่อน ถ้าเราปลายเราไม่มีนะครับ ปลายเราไม่มีเขามีปลายนะครับเขาก็ต้อง1,600หรือทบ3 1,300ของเราก็ต้อง1,300นะครับกรณีเดียวกันนะครับถ้าเรามีปลายเขาไม่มีปลายเขาก็ต้องเกี่ยงให้เรา1,600เกี่ยงให้เขาพันเขาก็จะ1,300คราวนี้เรื่องเกี่ยงจะ1,400 1,500นี่แล้วแต่ละครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์เพื่อนๆก็จะไปคุยเอาเองตอนนี้เอาง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะคือถ้าไม่มีปลาย1,300ถ้ามีปลายทบ3 1,300คราวนี้กรณีถ้ามีปลายเหมือนกันแต่ตัวนึงสั้นตัวนึงยาวล่ะ ตัวนึงสั้นตัวนึงยาวล่ะถ้าโดยส่วนตัวของผมนะครับ ยังไงนะครับยังไงก็ต้องให้เขาทบ3,300เพราะว่าอะไร ยังไงก็ต้องให้ตัวเดือยสั้นแต่มีปลายทบ3,300เหมือนเรานะครับเพราะอะไร เพราะว่าทบ3,300หรือว่าการ1,600เนี่ยมันเป็นการปิดปลายเดือยนะครับมันไม่ได้หมายถึงเรื่องความยาวนะครับให้ดูที่ปลายเดือยเป็นหลักนะครับผมจะดูที่ปลายเดือยเป็นหลัก ยังไงก็ต้องพันเท่ากันนะครับเราจะไม่ยอมอย่ายอมให้เขาพันน้อยนะเพราะถ้าเขาพันน้อยขึ้นมาเนี่ยเดือยเขาทะลุเนี่ย มันทะลุได้นะครับคราวนี้โอ้เวลาไม่รู้จะทันไหมคราวนี้ ถ้าเกิดว่า เขาไม่ยอมล่ะนะครับถ้าเขาไม่ยอมจริงๆนะมันเกี่ยงกันก็อาจจะเป็น1,600 1,700คือทบ3,300กับ1,700อันนี้มันอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นแล้วนะครับอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นแล้วเอาเป็นว่าถ้ามีปลายนะครับไม่ว่าสั้นยาวต่างกันนะครับปลายแหลมเหมือนกันเนี่ยต้องทบ3,300ทั้งคู่ส่วนเรื่องจะเกี่ยงไป1,700พันอะไรไหมเนี่ยก็ว่ากันไปอีกเรื่องนึงนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตอบคำถามน้องคนนี้นะครับ ที่ถามว่าไก่ 7-8 เดือนเนี่ย ตีกันในฝูงแล้วแพ้เนี่ยจะสามารถนำกลับมาเลี้ยงออกชนได้ไหมนะไก่ตัวนั้นออกไก่หรือยังนะผมจะอธิบายคำว่าไก่ออกไก่ก่อนว่าคืออะไรนะไก่ออกไก่คือไก่ที่สู้ไก่ที่มีร่างกายเป็นหนุ่ม เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะครับเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว แล้วมีจิตใจที่สู้ไก่เต็มร้อยแล้วนะครับ แล้วมีจิตใจที่สู้ไก่เต็มร้อยแล้ว แล้วเราเอาเขาไปชนหรือไปซ้อมเนี่ย แล้วเขาแพ้นะครับ แพ้หนี แพ้ร้องนะครับ ถือว่าไก่ตัวนั้นออกไก่แล้ว คนที่เล่นไก่อาชีพอ่ะ คนที่เล่นไก่เป็นอาชีพจะไม่เอาไก่พวกนั้นมากลับมาเลี้ยงชนอีกนะครับ เพราะถือว่าจิตใจเขาเสียไปแล้วนะครับ เวลาเขาเจ็บอีกเจ็บนิดๆหน่อยๆไก่เขาจะใจไม่ค่อยสู้แล้ว ไก่เขาก็จะแพ้อีกนะครับ คราวนี้ถามว่าไก่ 7-8 เดือนเนี่ย ตีกันแพ้ในฝูงหรือเอาไปซ้อมนอกบ้านนะครับ แล้วแพ้แล้วดีดน้ำแล้วดีดนะครับ แล้วหนีแล้วร้องเนี่ย ถือว่าไก่ตัวนั้นออกไก่หรือยัง ยังไม่ถือว่าไก่ตัวนั้นออกไก่นะครับ เพราะว่าไก่ยังไม่ได้โตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว แล้วไก่ตัวนั้นน่ะยังไม่มีจิตใจที่สู้ไก่เต็มร้อยนะครับ ยังไม่ถือว่าออกไก่ แต่ไม่ควรทำบ่อยๆนะครับ ถ้าเราเอาเขาไปซ้อมไปปล้ำบ่อยๆ แล้วมีอาการแบบนี้บ่อยๆ เราไม่หยุดนะครับ เราไม่หยุดเรายังทำอีกเนี่ย จะทำให้ไก่ตัวนี้เป็นไก่สองใจนะครับ เป็นไก่สองใจ วันไหนอยากสู้ก็สู้นะครับ วันไหนไม่อยากสู้ก็ไม่สู้นะครับ บางทีเลือกสู้สีนะครับ บางทีออกบ้านไม่สู้ สู้แต่ในบ้านนะครับ ไม่ควรทำนะครับ ผมแนะนำมือใหม่นะครับ ไก่ที่เริ่มจะเอามาเลี้ยงนี่คือเรายังดูไก่ไม่ออกว่าไก่มันใจสู้เต็มร้อยหรือยังไก่มันโตเต็มที่หรือยัง ผมแนะนำนะครับ ให้เอาไก่ที่10 เดือนขึ้นไปนะครับ ถึงจะเริ่มเอามาเลี้ยงเอามาซ้อม เรารอมาได้ 7-8 เดือนเรารอมาได้นะครับ เรารออีก 2-3 เดือนนะครับเราค่อยเริ่มซ้อม ถ้าไก่เขาเริ่มตีกันในฝูง เราให้เราจับมาขังสุ่มไว้ก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับจับมาขังสุ่มไว้ก่อนให้ข้าวเช้าเย็นนะครับ มีหญ้าก็ให้หญ้าบ้าง อีก 2-3 เดือนนะพอเขาอายุ10 เดือนแล้วเนี่ยไก่เริ่มที่จะสู้ไก่เต็มที่แล้วเนี่ยเราค่อยเริ่มเขามาเลี้ยงนะครับ มาออกชน สรุปก็คือนะครับ ไก่ 7-8 เดือนเนี่ย แพ้แล้วนะครับ แพ้หนีแพ้ร้องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในฝูงหรือที่เราไปซ้อมยังไม่ถือว่าออกไก่นะครับ ยังไม่ถือว่าออกไก่เพราะจิตใจเขายังไม่เต็มร้อยนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยไม่ควรทำเราควรรีบเราควรเอามาขังทิ้งไว้เลยนะครับ อีกสัก 2-3 เดือนนะครับ พอไก่เขาเต็มร้อยแล้วเราค่อยเริ่มเอามาเลี้ยงใหม่นะครับถ้าเราทำบ่อยๆ ไก่จะกลายเป็นไก่สองใจนะครับ ซึ่งก็เล่นไม่ได้อยู่ดีนะครับ